แพทย์หญิงจิตรา วงศ์บุญสินค่ะเป็นป้าหมอตอนนี้ก็เป็นย่าหมอของเด็กๆนะ ก็มาทำที่โรงพยาบาลบางปะกอกในฐานะกุมารเวชทั่วไปค่ะทำเป็นหมอเด็กอยู่ที่นี่มา 29 ปีแล้วค่ะ คนไข้ที่มาช่วงแรกๆนะคะโดยมากก็มาด้วยความไว้ใจโรงพยาบาล เพราะว่าทางอาจารย์เจเรียงเนี่ยได้สร้างความเชื่อถือและความเชื่อมั่นมาตลอด คติพจน์ในการทำงานมาตลอดชีวิต ข้อที่ 1 คือว่าจะต้องมีการเพิ่มเติมความรู้ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยต่อเนื่อง ข้อที่ 2 คือเด็กทุกคนที่มาหาเราเนี่ยจะดูแลรักษาเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของตัวเองแท้ๆค่ะ ตลอด 29 ปีนะคะรู้สึกว่าโรงพยาบาลบางปะกอก1เนี่ยเหมือนบ้านที่2คนไข้ที่มาก็โดยมากก็จะมารักษาต่อเนื่อง หลายครอบครัวเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าพ่อแม่จนกระทั่งมาถึงหลาน เด็กทุกคนที่มาหาเราเนี่ยจะดูแลรักษาเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของตัวเองแท้ๆค่ะอยากจะฝากความเชื่อมั่นถึงทุกๆคนนะคะ ว่าถ้าได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลบางปะกอกจะไว้ใจได้ถึงการมีแพทย์ที่เป็นมาตรฐาน การดูแลเนี่ยจะดีที่สุดเสมอค่ะ